สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่อง Battleforce Adeptus Custodes Watchers of the Gate ให้ดูกันนะครับ กล่องนี้นะครับเป็นกล่องพิเศษประจำปีนะครับ ออกปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะสลับสลับทับกันไปนะครับสำหรับปีนี้นะครับมีทั้งหมด แปด ทับด้วยกันสำหรับกล่องนี้ให้มาถึง ยี่สิบสอง ตัวใครๆที่เล่น Custodian Guard จะรู้นะครับว่า ยี่สิบสอง ตัว Custodian Guard นี่โคตรเยอะ เป็นกล่องที่หนึ่งในกล่องที่คุ้มที่สุดที่มีเลยนะครับ เพราะว่าในหนึ่ง unit ของ Custodian จะประกอบได้หลากหลายมากนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับว่าภายในกล่องนั้นมีอะไรมาให้บ้าง อ่ะปาบ Custodian Guard ก่อนเลยครับ เอาไปเลยทั้งหมด ห้าสิบ สิบห้า ตัวนะครับ Custodian Guard ให้มาถึง สิบห้า ตัวนะฮะ Vertus Praetor นะครับ ขี่อ่าเรียกว่าอะไรดี มอไซค์เรียกคิดว่าขี่มอไซค์แล้วกัน ให้มา สาม ตัวนะครับ มี Allarus Custodian นะครับ เป็นระดับ Terminator สาม ตัวนะครับ แล้วก็มี Trajann Valoris นะครับ บุรุษในตำนานนะครับหนึ่งใน High Lord of Terra อีก หนึ่ง ตัว เอาละครับ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า แน่นอนครับ Battleforce นะครับ Battleforce คือกล่องสุดประหยัดที่ให้โมเดลมามากมายมหาศาลนะครับ จะไม่มี หนังส่งหนังสืออะไรใดทั้งสิ้นเลยมาถึงปุ๊บนี่เลยครับ แผ่นประกอบครับ แผ่นประกอบของทั้ง สี่ unit ที่ผมพูดไปเมื่อเมื่อครู่นะครับ Trajann Allarus Custodian Custodian Guard และ Vertus Praetor ครับ โมเดลข้างในครับ เพียบ นี่เลย สุดยอด แป๊บนึงนะ อ่า อันนี้ดูจากความหนาแล้วน่าจะเป็น Allarus นะครับ แผงใหญ่ตัวใหญ่ พวกนี้จะใหญ่และร่างมันจะใหญ่กว่า Space Marine อีกนะครับ เป็นองครักษ์ของจักรพรรดิ Emperor of Mankind นะครับผม ตอนที่ออกทัพทัพนี้ออกมาใหม่ๆนี่โอ้ยฮือฮามาก เพราะว่าไม่เคยมีโมเดล Custodian Guard มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรก อ่า อันนี้จะเป็นของฝั่งการ์ดนะครับ ฝั่งการ์ดจะเห็นดาบใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะฮะ ไอคอนของพวกเขานะครับ คือหอกนี่ครับ นะฮะ เป็นอาวุธสัญลักษณ์ประจำตัวเลยนะครับ เป็นทั้งหอกที่มี bolter ติดอยู่ในหอกด้วยนะครับ ทั้งฟันทั้งแทงทั้งยิงได้ ในเวลาเดียวกันเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบนะครับ เป็นอาวุธเฉพาะตัวของ Custodian Guard แน่นอนว่าผมติดหอกทั้งทัพแน่นอนนะครับ แต่ว่าถือโล่ก็ stat สูงพลังเหมือนกัน อันนี้ก็ Custodian Guard นะครับ แผงที่สองนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ Custodian Guard แผงที่สามนะครับ ให้มาสิบห้าตัว เบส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 นะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็น Trajann นะครับ Trajann อ่า Trajann จริงๆด้วยนะครับ สองแผงนะฮะ Trajann ก็ผมอาจจะไปหา หมวกให้เขาใส่ แต่ต้องไปศึกษาดูก่อนว่าจะเอาหมวกอันไหนดีนะครับ ผมเป็นคนชอบใส่หมวกให้โมเดล นะครับ นักรบอวกาศ อันนี้ก็คือเอ่อ Praetor นะครับ Vertus Praetor ก็คือ bike สามคันนะครับ นี่ สามแผงนะครับ อย่างที่บอกครับ Battleforce ครับ โมเดลล้วนๆ เพียวๆ ครับ ไม่มีอย่างอื่นเจือปนนะฮะ แล้วก็ base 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 นะครับ นี่มี base บินนะครับ อ่า ทีนี้ จุดจี๊ดของมันนะครับ ของ Custodian Guard เนี่ย คือความหลากหลายในการประกอบนะครับ อ่า ถ้า Trajann เนี่ยก็เป็นโมเดล fix เลยมาถึงปุ๊บ ประกอบประกอบประกอบได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอ่าอย่าง Praetor ก็เหมือนกันนะครับ ประกอบได้แบบเดียวนะฮะ อ่า มีเปลี่ยนหัวได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเป็น Custodian Guard อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเลือกประกอบเป็นอ่าหอกก็ได้นะครับ เป็นดาบโล่ก็ได้นะครับ แล้วก็อ่านี่สามารถประกอบเป็น shield กัปตันนะครับ มี เอช คิว อยู่ในกล่องเลยนะฮะ ประกอบเป็น shield กัปตันก็ได้นะครับ ซึ่ง shield กัปตันเนี่ยจะเลือกถือดาบ หรืออถือเป็นดาบโล่ก็ได้นะครับ นกร้องนะฮะ เป็นโล่ก็ได้อ่าเป็นโล่ก็ได้ เอ้ยไม่ใช่เป็นหอกก็ได้นะครับ แล้วก็ Praetor จะเป็นถือธงก็ได้เห็นไหมครับ Viserus Praetor ประกอบเป็นตัวถือธงได้นะครับอ่าก็คือประกอบได้หลากหลายมากเลย มีทั้งดาบ มีทั้งมีดสั้น มีหอก แล้วก็มีตัวถือธง แล้วก็เป็นตัว เอช คิว ด้วยนะครับ ในกล่องเดียว ส่วน Allarus Custodian นะครับ ก็มีแน่นอนเหมือนกันเลยนะฮะ ประกอบเป็น shield กัปตันได้ ก็คือมี เอช คิว ใส่เกราะได้นะครับ แล้วก็มีตัวถือธงได้นะครับ Vizilus Praetor นะครับนะครับหนึ่งกล่องมันประกอบได้อย่างนี้แหละ สาม แบบนะครับ พวก unit พื้นฐาน และนี่แหละครับก็คือ Battleforce ของ Adeptus Custodes ที่ชื่อว่า Watchers of the Gate ผู้พิทักษ์ประตู ขอบคุณครับ